Navy on Tour at สัตหีบ สวัสดีค่ะ ก็พบกับนิยาอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Navy on Tour ค่ะ และในอาทิตย์นี้นะคะ เป็นอาทิตย์สุดท้ายนะคะของปีนี้ค่ะ เป็นอาทิตย์ของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ นิยาจะพาทุกท่านมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คือศาลเสด็จเตี่ยเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณของแหลมปู่เจ้าค่ะ สามารถเข้าได้สองทางด้วยกันนะคะ ก็สามารถเข้าได้ทางของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและอีกทางหนึ่งก็คือฐานทัพเรือสัตหีบนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะ เนื่องด้วยการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับคลิปนี้นิยาจะพาทุกท่านมาสักการะบูชาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะซึ่งในบริเวณนี้นะคะจะเป็นจุดของจุดที่ติดทองนะคะต่างๆ ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็น พระรูปของเสด็จเตี่ยที่จะมีขนาดเท่าพระองค์จริงนะคะ แล้วก็หลวงปู่สุขนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำการสักการะบูชาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งปิดทองแล้วก็เมื่อกี้นินยาได้เสี่ยง ซี เอ็ม ซี ไปแล้วนะคะ ได้หมายเลขหนึ่งนะคะ ก็ไม่มีเรื่องร้ายใดๆ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ อ่ะต่อไปเราจะไปจุดประทัดกันนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของการจุดประทัดนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล อยู่ด้วยนะคะ ในจุดนี้นะคะ ถ้ามาดูก็จะเป็นจุดชมวิวที่คนชอบขึ้นมาถ่ายรูป แล้วก็สร้างแลนด์มาร์กกัน เพราะว่าก็จะมองเห็นวิวทะเลแล้วก็ภูเขาด้านหน้านี้เลยนะคะ ที่นี่นะคะจุดชมวิวนอกจากจะมีจุดตรงนี้นะคะเรายังมีทั้งสองฝากฝั่งเลยฝั่งนู้นก็จะเห็นเป็นผาวชิราลงกรณ์นะคะในส่วนของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินส่วนในฝั่งนี้นะคะก็จะเห็นเป็นในส่วนของฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ ทั้งที่บอกไปนะคะสองฝากฝั่งเราสามารถเข้าได้สองทางใช่ไหมคะทั้งในทางของส่วนฐานทัพเรือสัตหีบเองแล้วก็ในส่วนของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินฝั่งที่มีป้ายที่เขียนว่าแหลมปู่เจ้าทางนู้นนะคะจะเห็นในฐานทัพจะเห็นในด้านของเกาะแก่งต่างๆนะคะวิวฝั่งนี้นะคะก็จะเห็นในส่วนของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินทั้งผาวชิราลงกรณ์นะคะเกาะไก่เตี้ยนะคะแล้วก็ในส่วนของธงนาวิกโยธินค่ะถ้ามองเลยเลยไปตรงนู้นนะคะ และด้านหลังนินยานี่เองนะคะคือประภาคารค่ะประภาคารชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นประภาคารที่จะเปิดนะคะในช่วงกลางคืนค่ะซึ่งจะเป็นแสงที่ใช้เป็นจุดนำสายตาของคนเดินเรือในเวลากลางคืนนะคะซึ่งการเปิดปิดของประภาคารเนี่ยจะเปิดปิดตามเวลาค่ะถ้าเวลาเย็นพระอาทิตย์ตกก็จะเปิดเองโดยอัตโนมัตินะคะ โดยระยะเวลาของการกระพริบเนี่ยนะคะจะกระพริบสามวับทุกทุกๆสิบห้าวินาทีค่ะ ซึ่งแสงประภาคารนี้นะคะสามารถสังเกตได้ถ้าทุกคนเนี่ยอยู่ตรงในส่วนของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินด้านข้างนี้นะคะก็จะสามารถเห็นแสงได้ในเวลากลางคืนค่ะ ส่วนในสัปดาห์นี้เนื่องจากเป็นสัปดาห์ของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะนินยาพาทุกท่านมาทั้งไหว้พระนะคะสักการะบูชาเสด็จเตี่ยจุดประทัดต่างๆนะคะก็ในปีใหม่นี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงไปพร้อมๆกับพวกเราใน Navy on Tour ค่ะและเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ